สวัสดีครับผมวัน เราคิดว่าเรารู้ แท้จริงเราไม่รู้ จึงทำให้เข้าใจผิด จิตจึงกลายเป็นศูนย์รวมของกิเลส พูดมาสักขนาดนี้เพื่อนๆก็คงจะรู้ว่า ผมกำลังจะพูดเรื่องอะไร คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี จึงใคร่ขออวยพรให้ท่านมีความสุข มีเงินมีทอง และจิตใจแจ่มใสเบิกบานตลอดไป ขอขอบคุณท่านที่ช่วย Subscribe มาพันกว่าท่าน แต่คลิปของผมก็ยังไม่เข้าเกณฑ์ YouTube อยู่ดี เพราะเวลาที่ท่านผู้ชมชมคลิปก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ แต่อย่างไรเสียผมก็ยังต้องการการสนับสนุนจากท่านต่อไปอยู่ดี ท่านผู้ชมครับ การที่เราหมกมุ่นอยู่กับเรื่องชีวิตของตัวเอง เอาชีวิตตัวเองเป็นศูนย์กลาง มองตัวเองโดยผ่านสายตาคนอื่นตลอดเวลา อยากให้คนมารักมาชม ไม่ได้อยู่กับความเป็นจริง จึงทำให้ชีวิตสับสนวุ่นวาย จิตใจอ่อนแอ มองโลก มองชีวิตผิดไป จึงมีแต่ ความทุกข์ ผมได้มีโอกาสดูเทรนด์ที่คนไทยชอบดูกัน ดูคอมเมนต์ใน โลกโซเชียลมีเดีย ดูการแสดงความคิดเห็นในที่สาธารณะ โดยเฉพาะช่วงชุมนุม พบว่าคนไทยส่วนหนึ่งชอบเอาชีวิตตัวเองไปผูกไว้กับสิ่งภายนอกตัว จนเกินพอดี ด่าว่าคนอื่น หาแพะรับบาป ตำหนิติเตียน โทษแต่คนอื่น เช่นนี้จึงขาดโอกาสที่จะพัฒนาจิตใจตัวเองผมว่าถ้าเราลองลืมเรื่องคนอื่นไปสักระยะหนึ่ง และหันมาสนใจมองตัวเองบ้าง ก็คงจะดีไม่น้อย ดุจดังนักวิ่งที่กำลังแข่งขันกัน คนหนึ่งหันไปสนใจมองแต่คนที่วิ่งอยู่ลู่ข้างๆ กับอีกคนหนึ่งสนใจแต่การวิ่งของตัวเองเท่านั้น ทั้งสองคนใครจะพัฒนาการวิ่งได้ดีกว่ากัน ทำไมจึงทุกข์ ศาสนาอธิบายว่าที่เราทุกข์นั้นก็เพราะเกิดความคิด และเราก็ไปรับเรื่องลบๆไว้เยอะ เมื่อจิตเข้าไปสวมความคิดนั้นๆ ก็จะเกิดทุกข์ทันที สำหรับความคิด ตำราจิตวิทยาเขียนไว้ว่า คนเราจะคิดนู่นคิดนั่น ราว 70,000 เรื่องต่อวัน 3,000 เรื่องต่อชั่วโมง 50 เรื่องต่อนาที ทางศาสนาท่านจึงสอนว่า เมื่อคิดก็ให้จิตถอยออกมาเป็นผู้ดู ไม่ใช่เข้าไปสวม ถ้าเราดูความคิดบ่อยๆ เราก็จะพบว่าอะไรเกิดขึ้นที่กาย อะไรเกิดขึ้นที่ใจ และในที่สุดเราก็จะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดบนโลกใบนี้นั้นล้วนเกิดขึ้นและดับไป แล้วเราจะไปยึดมั่นถือมั่นเข้าไปสวมความคิดเหล่านั้นทำไม มิสู้ออกมาเป็นผู้ดูมิดีกว่าหรือทำให้ทุกข์น้อยลงด้วย แล้ววิธีการถอยจิตออกมาดูความคิดมันคืออย่างไรกัน ทางพระท่านใช้ภาษาบาลีว่าภาวนา ภาวนาก็คือเมื่อเกิดเหตุการณ์ใดๆ ถ้าท่านไม่หลงไปกับกระแสของสัญชาตญาณเดิมๆ หรือท่านสามารถยกระดับจิตใจให้อยู่เหนือสัญชาตญาณซึ่งเต็มไปด้วยโลภะโทสะโมหะ หรืออีกในหนึ่งก็คือท่านสามารถควบคุมจิตไม่ให้พลั้งเผลอไปกับอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นนั่นเอง ท่านผู้ชมครับ แต่ก่อนผมเชื่อว่าการทำสมาธิจะทำให้นอนหลับง่าย แต่พอมาใช้เครื่องวัดจึงพบว่าการทำแค่สมาธินั้นไม่พอ ต่อไปนี้คือคำสารภาพ นี่คือสิ่งที่ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ ข้อ 1 ถ้าท่านต้องการนอนหลับง่าย ก็ต้องมีวิธีการบริหารความง่วง การบริหารความง่วงนั้นท่านให้ออกกำลังกายและอย่านอนระหว่างวัน ถ้าเปรียบกับการกินอาหารระหว่างวัน เมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องกินจริงๆ เราก็ไม่อยากกินอีกแล้ว ข้อ 2 แต่ก่อนผมคิดว่าการนอนเร็วและตื่นเช้าเป็นการนอนที่ดีที่สุด ที่จริงมนุษย์มีสารอันหนึ่งที่หลั่งออกมาเพื่อการนอนหลับ สารนั้นชื่อเมโลโทนิน สารนี้ถ้าหลั่งกับใครในช่วง 5-6 โมงเย็นก็จะนอนหลับดีในช่วง 1-2 ทุ่ม ถ้าหลั่งกับใครในช่วง 1 ทุ่มก็จะนอนหลับดีระหว่าง 3-4 ทุ่ม และบางคนก็จะนอนดึกไปกว่านั้น ก็แล้วแต่สารที่จะหลั่งออกมา ฉะนั้นการที่เรานอนไม่ตรงกับนาฬิกาชีวิต ก็จะทำให้เรานอนไม่หลับ ตัวอย่างคุณภาพการนอนของผม ในคืนวันที่ 7 มกราคม 2564 ผมนอนหลับลึกเพียง 15% นอนหลับต่อเนื่องแย่มาก ผลของการนอนไม่หลับ ท่านก็คงทราบดีว่ามันเป็นอย่างไร ตัวอย่างเช่น ผมกับกลุ่มเพื่อนผมรุ่นเดียวกัน เดินมาด้วยกัน คนภายนอกเห็นเพื่อนผมก็จะเรียกว่าพี่ แต่สำหรับผม แม้ว่าเห็นไกลๆ ไม่เรียกลุงก็เรียกตาอีกต่างหาก นั่นเป็นรูปลักษณ์ภายนอก ที่จริงชีวิตเราก็ประดุจดังเทียนที่กำลังจุดไฟอยู่ เทียนหมดไฟดับทุกคนก็ตายอยู่ดี ผมเคยเรียนจิตวิทยามาบ้าง จึงรู้วิธีทำให้สมองหลั่งสารแห่งความสุขออกมา ด้วยการเลือกกินอาหาร การออกกำลังกาย และอยู่กับธรรมชาติ เช่นต้นไม้และสัตว์เลี้ยง วันนี้ผมจะจบด้วยภาพการให้อาหารนายหยกหมาของผม ภาพนี้ทำให้ผมภูมิใจที่ผมเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะการเป็นมนุษย์นั้นรู้จักการให้ รู้จักคิด รู้จักแบ่งปัน และสามารถสร้างบารมีได้ แต่สำหรับหมา เราดูแค่การกินของมันเราก็รู้ว่ามันละโมบ โลภมาก กิเลสหนา มันไม่รู้อะไรเลย นอกจากให้มันได้กินเพียงตัวเดียว